ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับที่ สถานีรถไฟกันตังครับ โดย มีความคิดว่าอยากจะพาทุกคนมา เที่ยวสถานีกันตังในยามค่ำคืนว่ามันจะมีสภาพเป็นยังไงบ้าง แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับที่สถานีรถไฟกันตัง ซึ่งด้านซ้ายของเรานี้ก็จะเป็น รางรถไฟนะครับ ด้านนี้ก็เป็นถนนหน้า สถานี ด้านบนก็เป็นพระจันทร์นะครับเต็มดวงฮะ แต่ว่ามีเมฆบังนิดหน่อย บรรยากาศก็เงียบสงบฮะตอนนี้ที่กลัวคือกลัวน้องหมาอย่างเดียว นี่ฮะมีป้ายเลิฟกันตัง แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็น รางรถไฟแล้วก็มี เป็นตู้รถไฟ อันนี้เป็นป้าย สุดทางรถไฟอันดามันนะครับ คือกลางวันนะสวยแต่กลางคืนก็ค่อนข้างเปลี่ยวแล้วก็น่ากลัวนิดนึงนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น พิพิธเหมือนเขาเรียกว่าบ่อน้ำรถไฟนะ ซึ่งเราคงไม่ขึ้นไปนะครับมันมืดมาก ส่วนด้านนี้ก็ อยู่ข้างสถานีเป็นร้านกาแฟ กลางวันก็สวยครับแต่กลางคืนก็มืดนิดนึง ชื่อร้านอะไรไม่รู้ ชื่อร้านสถานีรักครับ กลางคืนก็สวยนะแต่แอบเงียบๆไปไงไม่รู้ เนี่ย ร้านสถานีรักนะครับ มีจักรยานให้เช่าด้วยนะ ฝากคนที่ดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปแปลกๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสถานีรถไฟกันตังนะครับซึ่งกลางคืนก็อย่างที่เห็นจะมีการเปิดไฟ ปฏิบัติการนะ standby ไม่ว่ารถไฟจะไม่มีนะครับคือที่นี่จะมีแค่รถไฟกันตังขบวน167กับ168จะมีแค่วันละ1ขบวนเท่านั้นเองนะครับ จะพยายามตัดให้น้อยที่สุด คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆสถานีในช่วงยามค่ำคืนครับทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับที่นี่เป็นสถานี รถไฟกันตังในยามค่ำคืนนะครับ ก็สวยนะครับยังเป็นสถานีที่มี สถาปัตยกรรมค่อนข้างจะ เรียกว่าโบราณหรือเป็นอาคารดั้งเดิมตั้งแต่สมัย ที่ตั้งสถานีมาเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ก็เป็นป้ายสถานี กันตัง ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านในสถานีนะตอนนี้ปิด กลางวันคิดว่าคงจะเข้าไปได้ข้างในจะเป็นเหมือน พิพิธภัณฑ์จัดแสดง วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานในสถานีรถไฟ นี่เดินมาด้านข้างนะครับของสถานี ด้านที่เกี่ยวกับการ ฝากพัสดุสัมภาระต่างๆนะ มีตาช่างนะฮะ ที่ไว้ใช้ ในกิจการของการรถไฟนะครับมีตั้งแต่ตัวเล็ก ไปจนถึงตัวใหญ่นะ นี่เราจะอ้อมมาทางด้านหน้าสถานีฮะมีอุทัยเทวีน้อยด้วยนะ ด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าสถานี รถไฟกันตัง ด้านนู้นเป็นร้านกาแฟที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ เห็นแสงไกลๆไม่ใช่รถไฟนะครับเป็นแสง รถอย่างอื่น บรรยากาศก็เงียบสงบดีครับค่อนข้างจะติดไปทาง น่ากลัวนิดนึงนะฮะ ด้านนี้ก็เป็นป้าย สุดทางรถไฟฝั่ง อันดามันกันตังครับ ด้านนี้คือด้านที่จะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตรังเข้ากรุงเทพมหานครครับ ด้านหน้าเป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะพามาเที่ยวสถานีรถไฟกันตังในยามค่ำคืนนะครับคิดว่าคงไม่ค่อยมีใครทำคลิปทำนองนี้นะครับแล้วก็มันก็ค่อนข้างเปลี่ยวนะขนลุกนิดๆนะครับนี่ขนาดแค่เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มแค่นั้นเองนะครับความจะเรียกว่าวังเวงแล้วก็ลมเย็นก็เริ่มพัดมานะครับมันก็สวยไปด้วยแล้วก็ค่อนข้างสยิวสยองไปด้วยนิดนึงนะฮะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้นะครับจะพาไปถ่ายที่ไหนอีกบอกได้นะครับเดี๋ยวฉันจะพาไปชมทุกสถานีแล้วก็ทุกที่ที่มันสยิวแบบนี้อีกนะครับฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนขอบคุณครับ